ได้แล้วเจ้าของเอา เอา
ให้เป็นช็อตเป็นช็อตแม่
เอาไปไว้เยี่ยมน้ำเยี่ยมน้ำเยี่ยมน้ำครับ เยี่ยมแน่เยี่ยมแน่เยี่ยมแน่
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ยาย เอา มันหวานเจ้านั่น
ไม่เพราะไหนกองขึ้นบ่ ขอบคุณท่านนายอำเภอครับที่ ให้ความเป็นกันเองครับให้ความเป็นกันเองครับพี่น้องบ้านหัวดงหมู่ 6หมู่ 12หรือพื้นที่ตำบลศรีสว่างทุกคนครับที่มาร่วมกิจกรรมมื้อนี้ครับ ตอนนี้เป็นการฟ้อนของวัว เสียงคือขาดๆ หายๆ เนาะบัดนี้ เอาไมค์สายเนี่ย
เจ้าไทยข่อยสองคนเนี่ย กับหมู่ข่อย
ถ่ายคน ถ่ายคน ถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวเพิ่ง ถ่ายวิดีโอแล้วส่งให้แม่เด้อ
หว่านแหแล้ว หว่านแหแล้ว ต้องก็ไม่มี
อยากรู้
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาเลขอีก บ่ได้ยินเสียง เอาแบบจำเลยก็ได้ โอ้ย ท่านประธานสภายังไม่ไปพูด แล้วว่าให้ผู้เปลี่ยนเปลี่ยนกันนี่
แถวเลยเด้อ จัดแถว
โอ้ย ว่าแหจะรู้มาเลย แหของ แหของหยังล่ะ แหเขาของ ไปนำกันลองตอง กับเป็นขบวนฟ้อนหมู่ 5 ครับ สวยงามครับ สวยงามหมู่ 5 ครับ โดยการฝึกสอนของคุณครูจากศูนย์การเรียนรู้พิเศษครับ อำเภอโพนทราย ในฐานะมาเป็นลูกไผ่ตำบลศรีสว่างเฮา ร่วมจัดกิจกรรมครับ โดยหมู่ 5 ครับ บ้านดงบั้งไฟ โดยท่านผู้ใหญ่บุญนาถ คำสง และทีมงานร่วมสนับสนุนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับท่าน สปท. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครับ ทุกหมู่ครับ อยู่ในบริเวณใกล้เคียง บ่ว่าจะเป็นหมู่ 6 หมู่ 12 ครับ อีกสองท่านครับที่ซอยบรรจุแผนพัฒนา คันโชคดีปีหน้าอาจจะได้เพิ่มครับ จาก 30,000 อาจจะเป็น 40,000 ก็ได้ครับ มาพี่น้องเข้ามาร่วมกิจกรรมดีครับปีนี้ บรรยากาศก็บ่ฮ้อนเนาะ นะครับ บรรยากาศบ่ฮ้อน บรรยากาศครึ้มแต่บ่ฮ้อน โดยความสมัครสมานสามัคคี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โดยการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างครับ โดยท่านนายกบัวทอง เพ็งสม และคณะ บ่ว่าจะเป็นฝ่ายสภา ฝ่ายบริหาร และก็เจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับ จัดกิจกรรมสนับสนุนทุกหมู่บ้านครับ ในพื้นที่ตำบลศรีสว่างเฮา
นี่ละ นี่ละ ไปแม่ของแท้ครับ ครูเนตรนารีแม่นบ่ครับนี่ เนตรนารีของแท้บ่